สบายดีสาวในบ่ลาว
บาเดบาลูเลยบาลู
โอ้โหยโดยโดยสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เกือบบ่ใส่
เด้ ผู้อยากเห็นนั่นบุญเพ่งมื้อนี้ได้เห็นเต็ม
เมื่อวานน่ะบ่ได้เห็นใช่บ่
แม่นได้เห็นเต็มตา <laughs> พี่น้อยได้เห็นจ้าจ้าเอาให้ถ่ายเบิ่ง
ปลาลุงคิดฮอด
บุญเพ่ง
สบายดีลูก
ใส่บาลูเลยบาลู
ดู
อะกักกักกักกินขนมได้บ่ได้ก็ก๊อกก๊อกอยู่นี่
ลอยฮู้บ่บ่าวลาวสิเว้าหยัง
บ่ฮู้
มักแห้งบ่ส่งตัวนี้ลอย
มักแฮง
มักแห้งเอ้ยหรือว่ามีสองตัวบ่ส่งตัวนี้
บ่มีนะ
แต่เมื่อวานนี้น่ะนะ
เออ ลอย เจ้าสิใส่จักมือส่งตัวนี้
โอ้ยลายมือ
หลายมือ
ต้องสิตายพุ่น
จนสิตาย
ตายพวกคือว่าพี่ลึกแท้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าว่าในนั้นเด้เว้าเป็นลางแท้ใส่จนสิตายเพราะว่าเห็นนั่งอยู่แล้วสิมาหรือบ่มาก็บ่ฮู้สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง เบิดสุคู่สุคนเบิดสุหมองสุบอนเด้อ <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อพ่อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกันพี่แหละเอามาหาทางนางลอยเพิ่นคือเก่าเนาะ <coughs> มาทางบ้านนางลอยไอ้เกิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีเนาะหนทางสิยากสิลำบากปานใดก็ลุยมาฝ่าฟันมาจนได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางมันก็โค้งไปหลายกว่าเก่า คืออย่างที่เขาเว้าในคลิปมาแหละ จาก 200กิโลเพิ่มไปเป็น 300เนาะเพราะว่าไปกลับเด้ แต่ที่แรกนะมานะร้อยกิโลบ่ายมันยืดระยะทางออกไปมันโค้งไปทางใหม่เด้ ไปอีกห้าสิบกิโลพู้นแหละ เป็นร้อยห้าสิบบาทนี้แห่งยากกว่าเก่าอีกทาง เอาจัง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 ทางพี่น้องบ่อยากว่าอยู่ลาวเนาะปะมื้อนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมกำลังอย่างมากตอนนี้ ผู้รักผู้ใหญ่และครูและคนก็คอมเมนต์มาว่าเลิกช่วยได้แล้วนางร้อยว่าซั่น <coughs> ซอยเลิกซอยได้จังใดยังเป็นหนี้ค่าสร้างอยู่ เนาะ
ค่าสร้างยังบ่พอเลิก
อ่ะค่าสร้างก็ยังบ่พออยู่เฮ็ดแนวใดไปเลิกซอยแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันบ่มาถ่ายนาง
ปาดโธ่อย่าพาเว้า
พากันมายังอันนี้พากันมายัง
จ้ะ
จาก
จัก
เห็นอะไร
อะสบายดีสาวในบ่ลาว
บาเดบาลูเลยบาลู
โอ้โหยโดยโดยสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เกือบบ่ใส่
เด้ ผู้อยากเห็นนั่นบุญเพ่งมื้อนี้ได้เห็นเต็ม
เมื่อวานน่ะบ่ได้เห็นใช่บ่
แม่นได้เห็นเต็มตา <laughs> พี่น้อยได้เห็นจ้าจ้าเอาให้ถ่ายเบิ่ง
ปลาลุงคิดฮอด
บุญเพ่ง
สบายดีลูก
ใส่บาลูเลยบาลู
ดู
อะกักกักกักกินขนมได้บ่ได้ก็ก๊อกก๊อกอยู่นี่
ลอย ฮู้บ่บ่าวลาวสิเว้าหยัง
บ่ฮู้
มักแห้งบ่ส่งตัวนี้ลอย
มักแฮง
มักแห้งเอ้ยหรือว่ามีสองตัวบ่ส่งตัวนี้
บ่มีนะ
แต่เมื่อวานนี้นะนะ
เออ ลอย เจ้าสิใส่จักมือส่งตัวนี้
โอ้ยลายมือ
หลายมือ
ต้องสิตายพุ่น
จนสิตาย
ตายพวกคือว่าพี่ลึกแท้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าว่าแนนั้นเด้เว้าเป็นลางแท้ใส่จนสิตายพะวะ
มื้ออื่นนี่เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าวไผ
ข้าวสร้าง
อ่าเจ้าสิเกี่ยวนำเขาบ่
แม่น
เกี่ยวก่อนมื้อนี้บ่ได้บ่
ยังจะบอก
บ่ได้
อยากเห็นนะ
ไป
โอ้ยบ่ได้
อยากเห็น
เพราะว่าทาง
เกี่ยวมื้ออื่นมื้ออื่นนี่เจียว
อ่าอยาก อยากเห็นนางลอยเกี่ยวเด้
มื้อ
ทางมาหาเจ้ามันยากมันลำบากเลย
เด้อ
ก็สิเฮิงๆจังสิได้มาหาเจ้านะบาดนี้
บ่ได้มากับมือเลย
เด้อ
อืม
นี่ครัวขาดนี่ คอยโค้งมาอีกหมองหนึ่ง
ฮู้อยู่บ่ว่าครัวขาดทางมาหาเจ้า
ทางนะป้าตัวนางลอยเขาว่าคอยจะไปได้มาแล้วหมอนี่
ฮู้บ่ว่าครัวขาด
โอ้
ฮะ
โอ้
โอ้
เอาคือฮู้
แต่ว่า
เจ้าว่า
ทางขอนทางหนึ่งกลับเมื่ออีก
ไป
เอออีก ไปอีก
ลอยอดเลยว่ะ
แม่นบ่เว้าหลายปะไปเอาของ
บ่ได้ไปหามัน ไป มามามา
มาเบิ่งว่าบ่าวลาวได้หยังมาฝากมาต้อนมื้อนี้
ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดี
เสื้อกามือวานนี
ทางใดก็
้
ทางฝั่งไทยด้วยเนาะ
แม่นคนเก่าคนเดิม
บ่ต้องขึ้นไปนี่นะแค่นี้นะทงนั่นแหละ
นั่งได้ใช่ไหม
นางลอยปลาส่ง
เอาแม่นางลอยเจ้านอนมันสิทับลูกนะฮะ
อืม
ให้ให้ลูกก็ถือปลากระป๋องนะถือปลากระป๋องหรือว่าสิถือขนม
ปันกัน
อืม
บ่เอา
ถือ
ขอเสียขนม
เอาขนมให้ซะ
ขนม
เออ
อันนี้
โอ้ยอยากได้ซอง
เอออยากได้สองอัน
ปาดืโธ่
อ ม เอาอันเดียวนางว่าบ่เอา มันหน่อยโพดบุญเพลงนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยหันมาดูค่ะ โอเค
ใส่เหลียวเบิ่งกล้องยิ้มน้ำเน่ทับท่าดีใจด้วยฮะบุญเพ่งยิ้มแน่
ยิ้มยิ้ม
โอ้ยให้บุญเพ่งยิ้มเขาบ่เลียวเบิ่งฮอดกล้องบาดนี้
ได้ขนมแล้วบ่สน
อืมประตูรถก็บ่ปิดให้อีกบาดนี้ไปแล้ว
บ่เป็นบ่ให้ปิดได้เถอะนะปิดบ่เป็น
อืม
เดี๋ยวโอ้โหปิดปิดประตูรถนางปิดได้ไดปิดเท่าไหร่ปิดนี่คือปิดประตูเพื่อน
แม่นบ่ปาดโธ่ได้ของมาฝากมาต้อนอีกแล้วบาทนี่ตายตายตายพูดนะแบกเข้าไปจนสิบ่ได้ นางลอยนัก
ได้ได้ท้องอยู่เด้
อืม อิหยังแผบนะบ่
ของกินนี่แหละ
แล้วว่าสิกินแผบนะโห
เด้นางลอย เอาซอยลูกที่แม่ปลากระป๋องนะเอา
คนเก่ง ตกทับตีนบ่ฮะ
เดี๋ยวปลาลงมันนะ
อืม
ของถืออันเดียวผัดไปเลยผัดแบบแบบถือสอง
อยากได้ช่อง
ถือสองผัดถืออะไรติบอ่ะ
อยากได้หลาย
โลภหลาย
เออ โลภอีก อยากได้หลาย โอ้ว่าสร้างไว้ยังได้สร้างมือนี่ มาสวยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี
เดี๋ยวมาสวยดอกมาแต่เช้า
เออมาแต่เช้าแต่ว่าฮอดสวย
ตายมันยาก
เออ
ไปทางไหนเพื่อนบอก
ไปเฮือนไปเฮือน
มาที่
ไปเตียงพู
ลูกอยู่คุณดิ
ไปพูแหละไปเตียง
อยู่มาไปเพื่อนคุณนะ
ไปเฮือนไปเฮือน ไปหานั่นเงี้ยพอเก่งพุ่นแหละมีเรื่องสิว่ากันเนี่ยพอเก่งอีนี่ <laughs> อ่าเออ มาเตียงอยู่เฮือนพี่แหละ
แกะอยู่แกะ
อ่านไอละบาทนี่
ไอ้เดี๋ยวมากินเด้อขนมเด้อ
ไอละบ่ให้
อืม
ไอละบ่ให้กินได้
สบายดีสบายดีบ่าวลาว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาข่าวไปนั่งอืม
ร่างกายวุฒิยินทำไม
อ่าโอ้ยอดอีหลีบาทในขนมอดอีหลีกินเป็น
บ่ได้กิน ให้น้องพ้นกินให้บุญมีกิน
กินได้แล้วขนมปัง
ให้นางบุญมีกิน เอาเอาเข้าไป
ยำ
จัดมาให้อีกแล้วพี่น้องเลย
ร้อยกินอยู่บ่ปลากระป๋องเนี่ยคือบ่กิน
จักนมมัน
จากน้ำมัน
ปลากระป๋องเสียบเลย
จากน้ำเมียเนาะบ่อยากกินอีก ของดีมีราคาเลยบ่อยากกินกินบ่เป็น
ต้องกินกระปูดิบ
เออของดิบๆนี่นางมัก
กินหอยดิบ จังนางจังบ่ยาก
นี่
เออครับ
นี่
อืม
บอบอเอาขึ้นเอาไว้นี่เฮ้ยยัง
มันสิบ่เห็น นะซื้ออีซี่มาให้เลยสักเด้อ
นี่ ยังอันนี้แผบบ่อย่าไปเทใส่แกงปูแกงปลาได้บ่แม่นแป้งนัวได้ เด้อ
เอากดกด
เวลาใส่ก็อย่าใส่หลายเด้อ
ร่างกายนะ
ใส่พ่อนั่นไหวเทลงเบิดได้เลยประหยัดใส่ได้เลย
สง
ใส่มันเป็นฟองเลยอ่ะ
สงสารผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่ได้ ซื้อให้นำก็บ่ทันห่างอายทั้งแม่ทั้งลูก
บ่แล้ว
อย่าเสียงผู้ใด
มามานี่ละ
จง
มันอยากลงมาบ่
มันจะยื้อเอานะ
เออ
เย็นเด้เดี๋ยว
เบิ่งประตูเฮือนซื่อๆ <coughs> อ่าโตจัดหนักจัดเต็มให้อีกแล้วมื้อนี้กินจักมื้อนี่นางลอย
โอ้
ขนมจะมักซ้ำนี่
จะคือว่าทานแล้วก็กินข่อยสิจบคลิปอยู่บ่
ถ้ามาจบอยู่กิน
สิจบคลิปอยู่นี่อยู่บ่ขนมกล่องนี่
พยายามมา พยายามมาจบเลย
ฮักบ่ว่ามันนี่ยันบ่ได้กินอ้ยู่มีแต่ผู้ไอ
อ่าแล วบาทนี่พากันไอเอาหอกแหกไปเอามายาดีไอน่ะ ขนมมาเด้
กินอยู่บ่
ลูกอมน่ะ สเต็ปซิลน่ะคือว่ามีอยู่
ลูกอมน่ะดิเจ้าไว้ใส่
ลูกอมแก้ไอน่ะ
ที่มาตอนนั้นเด้ก็มายันเนี่ยเขาบอกว่าอมไว้ให้ลูกจะอมเวลาไอนะ
เอากันไง
อันนี้ไอ้เกิ่ง
อยากใส่ลืมเลย ลืมเลย
นี่ก็ว่าเลย
ผักหวานไม่ใช่
มันเป็นหยังฮะกับไอ้นี่บ่
มีอยู่สามสี่
เฮ้ยไปทาแป้งทาครีมอยู่ไสมื้อนี่ว่าบุญเพ็งเออไปทาน้ำเวนุชบ่
ไว้มาให้ลูกจะอม มันสิอันนั้นเด้พอไปหา
ไผบ่สบายน่ะได้ข่าวว่ามีคนเป็นไข้ผู้ใดเป็นไข้
มันเด้
แม่
อืม
ไข้อิหยังอะน่ะบ่ลอย
เจ็บเขาว่าเจ็บช่วงเจ็บช่วงแล้วก็เจ็บหัว
บอกว่าแล้วว่า
หนาว
เจ็บอันนี
อาการที่กำเริบ้
ว่ามันหนาวมันว่าสีหนาวหนาวสีคล้ายๆ
ฮะ น่ะก็คือกำมือนั่นแหละ
เจ็บแอวบ่
แม่
บ่กินยาได้คือกัน
กินยาก็คือกันแต่ว่าให้กินยาแก้ปวดแล้ว
บ่บอก บ่เป็นหยังติกินยาประจำอยู่เนาะว่าพื้นอันโรค
โดย
ย่านคลายเส้นน่ะเด้
หั้นนะ
ยาคลายเส้นฮะยังอยู่นะ
บ่ได้กินบ่
ว่า
ฮะ
เพิ่นให้กินอยู่แต่บ่กิน
ให้เพิ่นให้กินยาเพิ่นให้มาจัดให้มานี่คือให้กินให้เบิดได้เจ้าบ่กินเบิดไปสิไปเศร้าหมอจัดให้โอ้เอามานอนไว้มันก็บ่เศร้าเลยเฮ้ยฮะ
อืม
แล้วเลยนางลอยไปหา
เจ็บหัวก็เจ็บหั้นแหละพอก็ยังสิเจ็บๆอยู่มันก็เฮ็ดมัน
ช่วงเล็กน้อยเป็นไข้เป็นไอเลย
สิว่า อือคือว่าจะเป็นไข้ๆจะเป็นหนาวๆเท่านั้นนะ
น่ะ
เจ้าก็เจ็บหัวคือกันบ่
บ่บ่ได้เจ็บแต่มันรู้สึกในตัวนะ
อ่า
บ่สบายในโต
เออรู้สึกว่าจักเป็นแนวใดคือว่าบ่ม่วนๆนะแต่เรา
เป็นบ่ม่วน
โดย
เป็นชงลงเชงเลง
แม่น
จังซี่มันต้องถอนแบบนั้นบ่
บ่
อ่านก็จะบ่แล้วบ่แม่นอยากถอนบ่
บ่
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วนี่
กินแล้ว
ได้หยังกินข้าวเที่ยง
กบ
โอ้ ได้กบ
เพิ่นช่วงเพิ่นโปเด้มื้อเดียวเพิ่นบ่กินดอก
โอ้เช็ดลูกเฮา
เอาลงมาพี่เลยนะ
ขึ้น <coughs> ขึ้นมาลงมาโลดบ่ว่าสิเอาหลอดป่องลงมาโลดฮะ
รอบบ่ล้มดอกเอาลงมาโลด FC อยากเบิ่งบุญเพ็งเดี๋ยวลงมาโลดบุญมี
แม่น บุญมีไปเอา
อะไรก็กูแก่นี่สวัสดีไม่ใช่ไรน่ะ
โอ้ยบ่ไปดอก
บ่รอด
เออ
มันสิลงมาบ่จุเลยลงโดดลงมาแม่บุญมีสบายดีบุญมี
อย่าลุกหลอดปองมันบ่รอด
อืม
มันบ่รอดเนาะบ่รอดดอกเนาะ
ซื้อส่งใหม่ก็ใส่แบบ เออให้ใส่ให้ลืมไปเลย เอาให้มันเก่าค่ากระโตไปโลด
ใช่มันขาดคากระโตเดี๋ยวคากระโต
อืม
คอยให้กินอันนี้
กินหยัง
นี่
อีหยังมังนาว
มะเขือมะเขือ
เกลือคืน
แต่บ่กิน
เกลือคืน
นี่
กินแล้วเศร้าบ่
กินมะเขือคืน
เรา
เดี๋ยวมื้อนี้ขอยก็สิกินคือกันค่ะว่าเศร้า
กินกับหยังอันนั้นมะเขือคืน
กินแต่ตัวเดียวมันได้
แซ่บยังมั้ง
บ่ได้จำเกลือบ่
แม่นบ่
บ่บ่
มันก็ไปก็
Tao tại em.
อันนี้ปลาแดกกินใส่กับปลาแดก
อืม
คำกูถือได้แหละคำคำกูบ่ถือก็แฮงไอซับ
อ่าอุ้ยเว้าไปอีกถ้ากูถือ
อ้าว
Rồi aro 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 nampak.
กินบ่ได้บ่บัดนี้
ไป
เก็บบ่ขนมนี่แหละ
อ้าวโอ้ยเขาก็
กินได้อยู่บ่นางลอย
ใคร
ขนม
ใครกินได้ อันนี้
เจ้านะเจ้าอะ
ใครกินได้
ได้ อันนี้พุ่น
เจ้ากินได้ติก็เดี๋ยวว่ากินบ่ได้
ผู้นี้แหละเขาก็ย่องคือกันแหละโอ้ตอนนี้ฝนตกเสียนี่มันยามนี้ครับ
เดี๋ยวว่านะข่อยก็ไอได้
กินโลด
เออเพิ่นจะกินเนี่ยยังบ่นั่นกินโลด
จ้าเด้อมา
เจ้าเติมจำ
ฮะ
อืม
กินบ่
ให้แต่ลูกกินก่อนก็ได้
เรา
แม่บ่พากิน
อ่ะโอ้กินแล้วไอเด้อแมลง
วันนี้คือซองซองสีสีสมเนาะ
กินแล้วไอ
รถเดียวกันเอารถมะพร้าวพอเศร้าดอกคันบ่อยากกินขนม
แล้วน้องข้าวบ่นี่
รถมะพร้าวแต่ว่าสีเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยจังหวัดศรีสะเกษเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เป็นอะไรเป็น
คุณแม่
คน
โม่
สามกุก
แม่น
ฟัง
พังเด้อแม่สามกุ๊ก
มีสามคู่
คนที่เคยฝาก
เมื่อน่ะก็ฝากกล่องมาเด้
เป็นกล่องมาให้เจ้าหั่นล่ะกับลูกหั่นล่ะ
นี่ว่าเคยยังล่าสุดหวังใดนี่
เป็นฝากมาหลายเทื่อแล้วมั้ง
มื่อนี้ฝากมาอีกเลยนี่ มาหลายเถื่อแล้ว
ก็ ไม่สามก๊ก
อันนี้ก็
คุณแม่สามกุ๊ก
สามกุ๊ก
แม่น
เอิ้นยากเนาะ
เหนื่อยยากจังเลย
คุณแม่สามกุ๊ก
คุณแม่สามกุ๊ก
บ่แม่นยังบ่ฮอดอาทิตย์จะมั่งละผากมานี่ ขนมพอดีบ่ดังลอยหากันได้สามสี่มื้อ
แม่
กินกินจังได๋สิเพื่อสิเซาไข้เด้
นี่ฝากมาอีกแล้ว
เพื่อสิสวงวะ
อ่า
ช่วงย้อนอันเป็นไข่ย้อนบ่ได้กินขนมบ่จัก
อืม
<laughs> ขาดขนมเมื่อวานนี่ <laughs> แม่นบ่ดังลอย
กินชดเชยเด้เฮ้ย
แม่นบ่
แต่ยังน้อยบ่ได้กินเนาะ
เราว่าเจ็บขนาดนี้
บ่ได้ลูกได้ไปกินไผ
ไอมันก็เจ็บหน้าอกแล้ว ไอ ไอร้ายเจ็บหน้าอก
บ่อืมบ่ได้ไออันนี้นะเราว่าเราอยากเว้าของขออนุญาตมันอยากหากอยากนี่เพราะว่าคือบ่บอกข้อยว่า
ผิดกรรมบ่
บ่บ่
คือหยังฮะกินอิหยัง
เราเป็นไข้แต่เราบ่รู้สึกตัวจักมันเป็นไข้แบบใดแบบใดนะ
เพิ่นบ่จักไข้ไข้ว่าเป็นอะไร
เออ
เป็นเวียนหัวปุ่นท้องอยากหา
เออ ปูนถอกปูนทองอะไรอย่างฮากหรือหรือในใดเราบ่รู้สึกตัวนะ
ม่วนบ่ ปอนค่ะ
อันนี้ก็
เพิ่นมีอาหารบ่
อืม
ออกมัดบ่เว้าตอนนี้ <laughs> นำนำเลยเลย
เจ้าเจ้าไปหารถยาอมนั่นลูกจะนะยาแก้ไอ
มือพอเสร็จให้โลดตุ้ยโลดอืม
หาอ้อมบ่เอามาไว้นั่งลอย
ตุ้ยแล้วก็ถูเสร็จไปน้ำเตียงแล้วก็มาลูบดังลูบต่ออีกบาทหนึ่งขี้ฝุ่นขี้ดิน FC เพิ่นเบิ่งได้
เนอะ
มันบ่สะอาดได้เอาผ้าอ้อมนะผ้าอ้อมเยอะแยะทำไมไม่รู้จักเอามาใช้บ้าง
จะจะสิเพก็ยังพอออกนะใหญ่แห้งใหญ่แห้งใส่บ่ได้ได้
ผ้าอ้อมเพิ่นน่ะนี่มาเช็ด
เอาไว้เสร็จนั่นน่ะ
ดงเช็ดดังลูกนี่
เวลาลูกเป็นหวัดอะผูกจะคอก็ได้ผูกจะคอลูกนะ
เด็กสี่นะ
เด้พอออกเอาเลย
ผูกจะคอลูกเวลา มันขี้มูกไหลมันก็เสร็จปุ๊บโลดไปมันสิสบาย
อืม
เป็นแล้วว่าผูกจะคอมันเห็ดไปแล้วนะผูกคอมันมันจะได้ง่าย
คุณมีฉันไม่ได้กินข้าวเลย กินแต่นม
นะ
เป็นหยังบ่อยากบ่
กินแต่กินแต่ขนม
อันนี้
จ้ะ
บ่นี่
กินแต่นม
มันมี
มันบ่สบายบ่
เพราะว่ามัน
จัก
เขาว่ามันบ่อยากแล้วซีดีแลกมันใหญ่เลย
เออ
มันเบิดยามมาเลย
หักไม่ออก
เอ้ยเขาจี้แบบนี้เบื่อเบื่อเขาจี้แล้วก็จะกินของกินแบบนี้
ข้าวจี้นี่ พอมันซื้อให้มันบ่กิน
ข้อยจี้ก็
อ่ะ
เวลาเขาป้อนใส่ปากมันอมไว้นี่นี่เอากูว่า
มันบ่กิน
แต่มันบ่กินนี่อะไรกับบัดของกินบัดกับเขา
บุญมี
อะไรเล็กน้อยมันเป็นอันนั้น
เออคันเขาแบบเขาเขาเขาอันน่ะบ่ได้
เลือกกินอีกติบุญมีเจ้าฮะ บ่
เขาเม็ด
หนึ่งหนึ่งค่ะ
เลือกกินอีกบ่
เออเขาเขานึ่งหันทำบ่ได้จี้หันมันกินเนี่ยนะ
บ่บุญมี
ฮาเด
มันตกกิน
เลือก
มันจิมัน
เองได้
กินบ่
ฮาเดมันกินข้าวนี่แล้วมันบ่กินแล้วสากซีดีแรกมันจะเสือโลด
เออ เออ
บ่พี่ทำเจ้า
มันจกกินเองได้
มันตกกินเองนะบุญมีหันนี่
อ่า
แล้วเรายัน
มาแซ่มาจกมึงดูไอ้ซีมึงดูใหญ่ปานใดเลย
จะได้น้อย
ว่ามันเวลามันลุกมันกิน
บ่บ่ได้
มันยากนะ
อันเดมันมันเบื่อแล้วซีดีแรกนั่น
อืมอืม
ลูกของมันก็จะเป็นแบบนี้แหละถึงหอดยามมันมันมันบ่กินบ่โลดบ่กิน
เอา
มันต้องอยากอย่างอื่นแล้ว
เอา
มันใหญ่กินข้าวเม็ดมันอยากกินข้าวเม็ด
เฮ้ย
จกหยัดเข้าปากเองแล้ว
พยายามมันกันคอ
หึ
อ๋อแล้วเว้าแล้วเว้านำ
เฮ้ยเบื่อบ่เบื่อซีรีแลกบ่
เบื่อแล้วมาให้บ่าวลาวเด้อ
สิไปให้อันอันยังเหลือ
อ่า
สิไปให้ลูกนางแดง
แม่น
แม่ยังอยู่
ทำเอามันบริกินเลยได้ใช่ไหมยังท่านลูกจะหย่าแหละก็ไปให้นางแดง
ไปให้เอื้อยเจ้า
เอาเบิ่งก่อนสองสามมื้อนี้คันเบิดว่านะ
โอ้ยเขาก็ยัง <coughs> ยังบริป้อนดอกตอนนี้ดูว่าเขาสิป้อนไวบ่
ยังแต่แล้วแบบกันเด็กน้อยมันให้แหละแบบ
อืมเขาจะมันให้
คืออยู่บ้านน่ะเขาให้กินข้าวไว้
เออ
ถ้ามันให้แล้วก็ยัดข้าวให้โลด
ลูกข่อยหกเดือนหมดแล้วข่อยจะให้กินเขาว
โอ้ยเขาว่า
ฮะ
ออกจากตะลึงเลยนี่ กินเลย
หกเดือนหมอสั่งหาไว้มันอยากเอานมมันกิน มันบ่ได้คอยเป็นหยังอีกใด
เออ นี่คุณนี่ฮะบ่ได้กินเขาวเลยนี่
บ่
ตอนปีหนึงจึงได้กิน
อืมลำไส้มันนั่นน่ะ
เบิดบ่มื้อนี้นางลอย
เดี๋ยว
ขนมนี่เบิดบ่
สิย่างบ่เจ้าเบิ่งดู
เจ้าจะไปถามยังว่าเบิดบ่โอ้ย เจ้าสิจบคลิปบ่เดี๋ยวถามนะ
กินมื้อละกล่องเลยบ่บ่เหลือไปกินมื้ออื่นแหน่บ่
บ่อิ่มเขาบ่ได้
มันจะเกี่ยนะอ๋อเป็นยังเซียนวะเนี่ย
เป็นหวัด เป็นหวัดเลยๆหน่อยเป็นหวัดก็อย่าเป็นไข้
ไอ้เกิ่งมาเยี่ยมกบจะบ่เมื่อคืน
ไปได้ที่เกียด
อ้าว เอากบในแซ่สมากินว่าได้แต่เครียด
กบนี่แหล้วสองสามตัวนี่แหละ
ทางได้เครียดหลายกว่า
ว่าหลายๆนี่สิจงไว้ให้เจ้านี่
อิหยังอะน่ะ
เขียดนะ
อะเครียดนา
ใหญ่แล้วมาเมื่อปี
เอ อ
ปิ้งตำบักถั่ว
อ่า
เคยกินอยู่บ่เจ้า
อ๋อ
อ่า
ห่านห่านมันแหละแต่
พอสิทานแล้วก็เห็นเจ้าต้มต้ม
เอ้า
อ่า
เครียดหน้าตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งฮะ
ใส่ถุงอ่า
เอ
มันมันจะติดใส่ถุงยางไหม
อ เขียดบ้านเราคือตัวใหญ่แต่ว่าเนาะ
เด้อ
เขียดบ้านเราตัวน้อยๆแม่นบ่
มา
โอ้ยจักเจ้าเฮ็ดเครียดหรือบ่
เฮ็ดจั่งใด
จังว่ามันตัวน้อย
อ่า
บ่ได้ลงฮอดไหนา
สิไปว่าบ่เฮ็ดดอก
อืมเนาะ
บ่เฮ็ดมันเต้นมัน
อย่าไปถาม
โอ้ย มากินอ่างละบาดนี้อยากน้ำนางลอยเด้
มันมาว่าลาวอย่าไปถามเขาเฮงเขาฮู้หมด
อยากน้ำนางลอยเด้ มีน้ำใจให้บ่าวลาวกินน้ำอยู่บ่เด้
สามแม่ครัว
อืม
เอาก็
นางลอยนี่สิปั้นให้บ่าวลาวกินน้ำอยู่บ่จักห่อจักใดเนาะมีน้ำใจอยู่บ่เด้
ปั่นให้เพิ่นแหน่
บ่ได้อยู่ในหูซ้ำ
บ่ได้ยินพี่เนาะ
เออบ่ได้ยินอีกตายขี้ถี่อีหลีพี่น้องเอ้ยตายแล้ว คนยังมาขี้ถี่แท้
เล็กน้อยข่อยสิบ่ได้กินนะ
อืม
ก็ลืมคันคันจักหน่อยเจ้าบ่มากข่อยสิบ่ได้กินได้เหรอ
ครับบ่ลาวฝาก
บ่มาก
เจ้า
อะขอบใจขอบใจ
ข่อยสิบ่ได้กินจักหน่อย
เดี๋ยวนี้สิ ถือไว้ก่อน
แฮงเว้าละทางมายากทางมาหัวขาด
พวกขาดแหละ
หัวขาดเลยเด้จากมือแล้วไปสิแล้วนี่มาอีกเส้นหนึ่งบ่โค้งๆทางก็ยากบัดนี้
เออฟืนกอกของบ่
ไอ้เส้นมาถึงทำบันบันทวดมันเถิดสิ
ครัวนี่แหละครัวสูงๆแถวนี่แหละห้วยแถว
หัวนี่นะแถวอัน
ก่อนที่เข้าแกงกอก
หัวก่อนที่เขาอันบ้านบ้านอีหยังบ้านตะแล้วนี่
เออ
หัวแท่นะจิข่อยมาจนหอดผิดตีกลับไปผูกตีกลับเมื่อบ้านอีกจะมาตีลัดไปทางสู่อยู่ผูกอัน
อ๋อ
มันจังว่าบ่เหาะจะเถื่อ
อาบุญมี
จนว่าสิเมื่อแล้ว
บุญเพ็ง
มันโค้ง
บ่ไหวแหละบุญเพ็ง
มันเมื่อจะหน่อยนึงเมื่อทางโค้งเลย
ให้
ทางโค้งแล้วมันเมื่อบ่ได้
ใกล้สิฮอดแต่แล้วนี่บ่ครัวเล็กหั่นบ่
อ้าวครัวเล็ก
อ๋อ มันบ่น่าขาดนะ
มันชุดหรือจะบนาขาดได้ไปพวกสองของแถวเต็มกันเลย
บ่แม่นครัวเหล็กครัวปูนนี่แหละ
กลัวยังจ้ะ อ้าวเขาเอิ้นกลัวเล็กเตี๋ยนะ
บ่ครัวปูนครัวปูน
กลัวถุงสึเออถุงปูนบอก
ครัวเหล็กก็อยู่ในตะแล้วนี้
แม่น
อยู่ในปั๊มน้ำมันนี่ครัวเหล็กอืม
กลัวเลยไปอีก
เลยไปอีก
เออเลยไปอีกที่ว่ากลัวหลายๆเด้แต่ติดติดติดกันน่ะเด็แถวนั้นแล้ว
เออ
อ่า
คันนั้นนั่นเขาเขาฮู้บอลควรบอลมันสิขาด
อ่า
อยู่หน้ากระทางฮะบอลเคยขาดมันต่ำๆมองนั้นแหละ บอลเขาเคยคายห้อยหั่น
อืม
แม่นตัว
บ
บอลทางทอง่โค้งโค้งฮะแม่นตัวบอลลา
แค่นั้นแหละ ก็ได้
บ่เลยบ่อน เลยบ่อนขายหอยไป
มันก็ต่อต่อ
เอากันเลยนั่นแหละ
มันก็ กันอะไรกันเราเอาเลยไป
ครัวสูงตัวนั้น
แค่นั้นเออ
น่ะ
นั่นแหละ
กับบอลหันแหละ
ผมรู้มาจะมาไปกลับไปอีก
อ้าว
กลับเลยแกงโกะไปอีกจะได้ผูกเขาทางนั้น
เท่านาคูคุณ
สีทองถูกบาดสีทองแล้วก็ไปใส่โค้งไปใส่ซุยไปเด้
แม่น
แล้วก็มาทางนี้บาทนี้
น้ำหลายบ่
มาใส่น้องน้ำดอกน้ำจันทร์พี่โค้งมา
ฝนตกแห้งอยู่บ่เมื่อคืนนี้นะ
โอ้ย แห้งจะไปทามคู่มือนั่นจะมันตกเพียงกระเดกกระดอน
อันนี้เขามาแลกก็มีสีขาวอีกลูกหนึ่งเนี่ย
ถือคู่มือคู่เว้นนั่นนี่นะ
อ่า
ยามมื้อแรกเลยมันใส่โลดเต็มที่ฝนนะ
เออ เป็นตาสั่งในห้องนะคนยามนี้
ว่าโอ้จะได้งดหานั่งร้อยลายมืออยู่เป็นทางแบบนี้ ไปบ่โลด
เออ ทางมันบ่ดี
นั่งร้อยก็เลยจัดบาล่าว่าแบ่งในท้องหนึ่งคนหนึ่งก็เลยโอ้ยสักหน่อยสิบ่ได้กินยากอะไรคันเขาเฮ็ดไว้ก็ใครอยู่
บ่ตั้งห้าโมงนะเฮ้ย
ขัว
แค่ตรงนั้นเลย
มันก็สิเฮ็ดไว้อยู่ดอกเนาะ
เออเขาบ่ได้ไหว้แล้วคันหูอันนั้นครัวน้ำเนี่ย
ขี้ถี่ ขี้ถี่แน่นี่มื้อหน้าบ่เขามาให้กินนี่ล่ะ
ครัวอันนี้ก็อันนั้นครัวปูนฮะบ่ได้ไหว้ใดซาได้เพื่อเขาสิเทปอกเทปูนอีกดี
คนขี้ถี่นี่ บ่มีน้ำใจคนขี้ถี่นี่
มีดินอีกดี
แล้วเขาสิแปลงให้มันนั่นนะ
เซาๆบ่เขามาให้กินแล้วบัดนี้
หึ
รถรถท่องเที่ยวเขาสิเที่ยวได้ได้จ้ะไปเมือง
ได้หยังก็บ่มาให้กินละ
ไปเมืองฮะ
ขอกินห่อเดียวก็บ่ได้
อ้าว
มีแต่ลงลุ่มพู้นแล้ว
ลงหลุมได้น้ำเต็ม
น้ำบ่
เว้ยมันสิลงไปใส่ไหน
มีแต่เข้าไปถือทักทาย
อีหลีบ่ต้องหัว ขอกินห่อเดียวก็บ่ได้มื้อหน้าบ่ได้เขามาให้กินเลยล่ะมันเราบัดสิหัวมีน้ำหูน้ำตา
จะไปหั่นแหล้ว มันจะเป็นกันเนาะมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็บอกจะลอยลายลอยสิให้
ไม่ได้บ่ล่ะ
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
เออ หอย
จัดรถแล้วจังหน่อย
มันได้มากโลดแล้วปึงปังปึงปังไอ้ยากไปจังตอกปึงปังปึงปังมาคูดลักใช่นี่
อืม
จับสักกะซีขึ้น
เอามา
ตูบมันไม่ได้ยากเลย
แล้วแหละ
มามา
อ่าสิจบคลิปนี่ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
จบคลิปก่อนขอบคุณมันก่อน
แม่สามกุ๊กจากจังหวัดศรีสะเกษ
ไม่สามกุ๊ก
เอาให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเมสามกุ๊ก
คุณแม่สามกุ๊ก บอกชื่อนะไหม
ไม่สามกุ๊ก
จาก ศรีสะเกษให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แกมีโทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อมันยืนมันยืน
จะได้ได้ปะนี่
สาธุสาธุ
เด้อ
แม่สังกุ
บ่าวลาวก็ให้จงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แกมีโทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าเบียดไปทางใดให้มีชื่อหัวไปทางมือเงินช่วยเงินช่วยทองเด้
สาธุสาธุ อ่ะสาธุสมพรปากอ่ะสาธุ
อหาอายุมันขวัญยืนเด้อมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุ สาธุ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ไม่ไอ้ยี่
ตามนั่นแหละเนาะเอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อไปสิเฮ็ดหยังกะถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ
อ่า
อีพีต่อไป
สำบายดีสำบายดี
สบายดีจังเลย
สบายดีพอลา
สบายดี
สาวลาว
สบายสบายดีบ่าวลาว
เออ
เด้อเด้อ